ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนนะ วันนี้ก็จะพามานะทัวร์มหาวิทยาลัยนะ รีวิว นี่ก็เป็นด้านข้างหน้า ทางนี้ก็อยู่หน้า มจร เลยโยม อันนี้ก็มีรถเยอะมากเลยนะ วันนี้เราก็จะนี่ อันนี้ก็ข้างหน้า เรียกว่าอะไรนี่ บุรีรัมย์บัณฑิตคอลเลจนะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ University นะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นด้านหน้า อันนี้ก็ทางเข้านะครับผม แล้วก็จะพาเดินมาทางนี้อีกนะ พอแต่เราเดินมาทางนี้ก็นะ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะ พอแต่เราเข้าไปข้างในด้านในแล้วนะ เราก็จะเห็นอาคารต่างๆนะ ทางห้องเรียน และอาคารเรียนก็เป็นมหาวิทยาลัยนะ สงฆ์บุรีรัมย์นะ ก็มีหลักสูตรการเรียนทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็สังคม พุทธศาสตร์ แล้วก็รัฐศาสตร์อีกโยมเอ้ยนะ ใครที่สนจิตสนใจเรียน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ญาติโยมทุกคนเลยนะ ที่จบ ม.6 หรือว่าจบ ปวส. อะไรมาแล้วนะ ที่สามารถต่อเข้าปริญญาได้นะ ก็ค่าเทอมก็ไม่แพงเท่าไหร่โยมเอ้ย ค่าเทอมก็จะถูกกว่าข้างนอกอีกนะ แล้วก็เรียนจบเหมือนกันเลย นำไปใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นครูหรืออะไรก็ตามนะ ใครที่สนจิตสนใจจะเข้ามาเรียนก็นะ มาเรียนได้เนอะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของธุรการพวกอะไรนะ เวลาเราเรียนโยมเอ้ยนะ ก็จะอยู่ติดวัดนะ ตรงนี้ก็เป็นข้างบนนี้เป็นเขากระโดงนะ ทางนี้ก็จะเป็นวัดนะ วัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะ <coughs> วัดหลวงปู่เที่ยงนะ บาทนะ ก็ที่ได้สร้างมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาก็หลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วนะ ก็มีเรียนจบไปหลายรุ่น สอบบรรจุข้าราชการได้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ หรือครู ก็เยอะแยะแล้วนะ <coughs> นะ นี่ก็จะเป็นอาคารเรียนของเรานี่ อาคารเรียนข้างบนนี้ ให้มีประมาณ 3-4 อาคารนะ ก็ <coughs> นะ มี 3 ชั้น 4 ชั้น มี 4 ชั้นโยมเอ้ยนะ ก็มีญาติโยมมาเรียนเยอะแยะมากมาย เวลาเราเรียนเราก็จะได้พิจารณาสังขารไปด้วยโยมเอ้ยนะ บางวันก็อาจจะได้กลิ่นเหมือนปลาย่างหรืออะไรย่างนะ มีหนังไหมอะไรอย่างนี้นะ แบบได้ยินเสียงตะลุพลุตะไลไฟประดับนะ นี่บริเวณนี้นะ นั่งเรียนไปด้วยก็ได้พิจารณาไปด้วยเนอะนะ นี่เขาเรียกว่าสัจธรรมของชีวิตโยมเอ้ย ได้อะไรหลากหลายอย่าง เราอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เห็นก็จะได้เห็นนะ นั่นแหละ มาเรียนด้วยกันเยอะๆเนอะนะ ครูก็มีทั้งสังคม ภาษาไทย และก็ภาษาอังกฤษเนอะ เจริญพรครับผมนะ